สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายถึงพันธุศาสตร์เชิงประชากร เกี่ยวกับกระบวนการสำคัญในพันธุศาสตร์ที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง หรือ genetic drift นะครับ genetic drift คืออะไร genetic drift หรือการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง เป็นกระบวนการที่ความถี่อัลลีลหรือยีนชนิดต่างๆ ที่ประชากรเปลี่ยนแปลงไปอย่างสุ่ม โดยไม่ได้รับอิทธิพลจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ natural selection แต่เป็นผลจากเหตุการณ์สุ่ม เช่น การเกิด การตาย หรือการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในแต่ละรุ่น ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง ความเข้าใจที่ผิดพลาดข้อที่ 1 การเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง เป็นกระบวนการที่มีบทบาทน้อย หรือไม่สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของความถี่อัลลีลในประชากรเมื่อเทียบกับการคัดเลือกตามธรรมชาติ 2. การเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง จะมีผลเฉพาะในประชากรขนาดใหญ่ และไม่สำคัญในประชากรขนาดเล็ก ความเข้าใจที่ถูกต้อง จากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง ว่าไม่มีผลมากนักเมื่อเทียบกับการคัดเลือกตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในประชากรขนาดใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง มีผลกระทบมากในประชากรขนาดเล็ก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มของความถี่อัลลีลสามารถส่งผลให้ยีนบางตัวหายไปจากประชากรได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Bottleneck Effect ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว และการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจงทำให้อัลลีลที่หลากหลายหายไป การเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง ยังเกิดใน Founder Effect ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มประชากรขนาดเล็กย้ายไปตั้งถิ่นฐานในที่ใหม่และยีนบางชนิดถูกกระจายออกไปแบบสุ่ม ความเข้าใจที่ถูกต้องข้อที่ 2 การเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจง มีผลต่อความหลากหลายทางพันธุกรรม ทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมลดลง ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถของประชากรในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เมื่อประชากรมีความหลากหลายน้อยลง พวกเขาจะเผชิญกับความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ที่สูงขึ้น จากกราฟสามารถสังเกตได้ว่า เมื่อประชากรผ่านไปหลาย ๆ รุ่น หรือเวลาผ่านไป ความถี่ของอัลลีลจะค่อย ๆ ลดต่ำลง บ่งบอกถึงอัตราการรอดชีวิตของประชากรที่ต่ำลงเรื่อย ๆ หรือจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างมากเมื่อเวลาผ่านไปนั่นเอง โอเค ในเมื่อเข้าใจกันแล้ว ผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความเข้าใจที่ถูกต้อง ตัวอย่างสถานการณ์ Founder Effect ในแบคทีเรีย เมื่อแบคทีเรียกลุ่มเล็กๆ จากประชากรใหญ่ถูกนำไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในสภาพแวดล้อมที่แยกจากประชากรดั้งเดิม เช่น บนอุปกรณ์ทางการแพทย์ในโรงพยาบาล ประชากรแบคทีเรียนี้อาจขยายตัว แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลอย่างไม่เจาะจงนี้ เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ สามารถทำให้ยีนบางชนิดกลายเป็นอัลลีลเด่นโดยบังเอิญ ส่งผลให้ประชากรแบคทีเรียใหม่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมจากประชากรเดิมอย่างชัดเจน แม้ไม่มีการคัดเลือกทางธรรมชาติ หรือ natural selection เข้ามาเกี่ยวข้อง สรุปได้ว่า genetic drift หรือการเปลี่ยนแปลงความถี่อะลีนอย่างไม่เจาะจง มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความถี่ของยีนในประชากร และมีผลกระทบมากในประชากรขนาดเล็ก การเปลี่ยนแปลงความถี่อะลีนอย่างไม่เจาะจง หรือ genetic drift ทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมลดลง และส่งผลต่อความสามารถของประชากรในการปรับตัวต่อสิ่งแวดล้อม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ หากผิดพลาดประการใดสามารถติชมได้ หรือสามารถแย้งได้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ